สลับ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เรียนเชิญคุณบอส
ลุกเลยลุกเลย
รวมหมดเลยไหมพี่ไลฟ์
เราเป็นตัวแทนเราเป็นตัวแทน
ตีเก้าอี้ดนตรีก่อน
พี่ดนตรี
เก้าอี้ดนตรี
มันอยู่ใกล้ไมค์ที่สุด
ครับ
เรื่องนี้เห็นบอกว่าจริงๆแล้วบอสเองก็เราก็มีความเชื่อเรื่องพญานาคอยู่แล้วเราเคารพบูชาอยู่แล้ว
ครับ
พอได้มาเล่นเรื่องนี้ปุ๊บเล่าให้พี่เดย์ฟังหนึ่งเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้เขาติดต่อมาว่าอยากให้เรามาเล่นเรื่องนี้
ก็ตอนแรกฮะคือผมไปบนย่าไว้ว่าเรื่องของบ้านครับตอนที่เข้าวงการใหม่ๆซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะไกลตัวแต่ว่าเราก็ไปบนย่าไว้แล้วก็ได้สำเร็จครับแล้วพอมีโอกาสพี่เดย์ติดต่อมาเรื่องแม่นาค เราก็เหมือนว่ามันเป็น เราต้องทำอะครับเพราะว่าเรานับถือท่านเราเชื่อท่าน แล้วก็อยากทำแค่นั้น
มีการบอกมีการดีไซน์การเล่นไลฟ์แบบ แนวใหม่ของเราด้วย
เรื่องที่แล้วอ่ะเล่นเป็นแบบร้ายดุๆแต่ว่าเรื่องนี้อยากลองเล่นเป็นแบบร้ายแบบกวนๆยวนๆร้ายแต่ว่า
ร้าย comedy
คือเล่นให้เกียรติเล่นให้หมั่นไส้อยากลองเล่นอย่างนี้มันสนุกดี
ประกาศตรงนี้เลยว่าถ้าแบบคนดูเกลียดเราแบบ
ถ้าคนดูเกลียดถือว่าประสบความสำเร็จฮะ
อ่า
ร้ายมากร้ายมากจริงๆร้าย
ครับทุเรียนเอาขว้างได้แต่ปอกด้วย
ไม่ปอกเปลือก
ปอก
เอาเปลือกใช่ไหมเอาเปลือกใช่ไหม
เอาเนื้อหรือเปลือกเอาเนื้อหรือเปลือก
เอาหมดเลยก็ได้ ยังไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ผมนะฮะยังมีอีกหลายคนเลยมี
นี่ค่ะ
เนี่ยฮะด้านหลัง
เรียกได้ว่านักแสดงทุกคน
มี comedy ก็มีฝั่งเอก
ครบรสจริงๆครับผมบอกได้เลย
มีแมวด้วยค่ะ
ฮะมี
เรียกได้ว่า
สองคนนี้เขาเล่นเยอะมากนะฮะเห็นเนื้อเห็นหนังกันเลยทีเดียวต้องติดตามฮะ
นักแสดงทุกคนนะคะเราเลือกมานักแสดงสมทบเนี่ยคือบอกเปิดมารู้จักทุกคนเอมมี่อยากให้ทุกคนมาดูแม่นาคเวอร์ชั่นนี้นะคะ เรียกได้เลยว่าหลอย
ร้อย
อร่อย
ร้อยจัง
อร่อย
ร้อยจังเจ้าครับร้อย
ร้อยจังเจ้า
ร้อยจังเจ้า
ของค่ะผู้จัดอยากให้ดูอะไรยังไงติดตาม
ดนตรี
พี่เดย์พูดเลยค่ะช่องทางดูละคร ก็วันที่26นี้
ครับผมก็ on air นะครับวันแรกนะครับวันเสาร์ที่ 26 มิถุนายนนี้นะครับ
หลังเคารพธงชาติ
เวลา 6 โมงเย็นนะครับช่อง 9 MCOT HD หลังเคารพธงชาตินะครับแล้วก็จะ on air ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับทางช่อง 9 MCOT HD 30 นี่แหละครับผมก็ฝากติดตามนักแสดงทุกๆท่านด้วยครับที่ตั้งใจไม่ว่าจะเป็นอาตุมตามนะครับไม่ว่าจะเป็น น้อง คุณตั้มพี่ปีเตอร์นะครับ น้องอิจิสามเณร
สามเณร
ลูกชายเอมมี่เอง
ฝากลูกชายด้วยนะคะ
หม่อมเอ็ก
หม่อมเอ็ก
ครับผมเอ็กแล้วก็อาร์ตนะครับ เราทีม
ผู้บริหารนะคะ
อาถั่วและเล่นฮามากครับฮาจริงๆนะครับ
ทอส
น้องทอสนะครับน้องกิ่งนะครับ
น้องกระต่าย
ก่อนนะน้องกระต่าย
และหญิงอภิสรา
น้องแมวด้วยค่ะ
แล้วก็
น้องแมวด้วยครับป้าแมว ป้าแมวอีปลิกทุกคนต้องเกลียดอีปลิกครับผมเพราะป้าแมวเล่นดีมากเล่นจนผม
พี่เดย์ลืมน้องป่าน
ดูตัดต่อแล้วเกลียดมากนะครับแล้วก็
ป่านสวยไป
ทอฝันด้วยครับและอีกคนนึงนะครับ
ร้าย
นางร้ายที่น่าจับตามองนะครับน้องป่านนะครับเล่นเป็นจันนะครับซึ่งผม จะมีพ่วงท้ายให้เขาด้วยนะครับจันนะครับเล่นได้ดีมาก จันจุดๆนะครับ ฝากไว้ด้วยครับนะครับน้องป่านเล่นดีมากๆ
แล้วก็บริษัทยามาเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะขอฝากพวกเรานะคะยามาเอนเตอร์เทนเมนต์ไว้ในใจของทุกๆคนด้วยแล้วเราก็หวังว่าเราจะได้ผลิตละครดีๆแบบนี้ให้ทุกคนดูแบบนี้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปค่ะ
ใช่ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาใช่ไงทำไมเธอไม่เข้ามา เอาสามพี่นิว อาสามพี่นิว
สัมภาษณ์น้องนิว